จากคลิปที่แล้วที่เซียนเอกบอกไปว่าผู้ผลิตเคลมมาว่าใช้งานได้ยาวนานถึง 108 ชั่วโมงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่เป็นความจริงนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถึงแม้ว่าไฟฉายตัวนี้จะใช้งานได้ยาวนานไม่ถึง 108 ชั่วโมงนะครับ แต่ฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็ยังสุดยอดอยู่ดีนะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าสำหรับฟังก์ชันที่ให้มานะครับ ก็มีนี่เลยครับ อันดับแรกเป็นไฟธรรมดานะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ให้ดูอย่างนี้ก่อนนะ เป็นไฟธรรมดาเห็นไหมครับ กดครั้งที่2นะครับเป็นไฟส้มนะครับ ไฟส้ม กดครั้งที่ 3 เป็นไฟ black light นะครับ อันนี้ไม่พอนะครับ ก็จะมีปุ่มนี้อีก นี่ปุ่มข้างนะครับ เป็นปุ่มเล็กแบบนี้นะครับ กดปั๊บ มันก็จะเป็นไฟนี่เลย เห็นไหมครับ ไฟข้าง เอาไว้ส่องระยะใกล้ๆนะครับ แล้วมีนะครับ มีไฟสองข้างมาให้นะครับ เป็นปุ่มเล็ก แล้วกดอีกทีนึงก็จะเป็นสีแดงนะ แล้วกดอีกทีนึงก็จะเป็นไฟฉุกเฉินกระพริบสีแดงสำหรับไฟด้านหน้านี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ให้มา 3 สี สีขาว สีส้ม และสี black light นะครับ ส่วนเลนส์นะครับ ให้เป็นเลนส์แบบเลนส์นูนขยายนะครับ มาให้เลยนะ เห็นปะเป็นเลนส์นูนขยายให้มาเลยนะ แล้วก็นี่ครับ การซูมนะ เป็นแบบซูม ซูมเข้าซูมออกแบบนี้เลยนะครับ มา เดี๋ยวมาทดลองแสงไฟดวงใหญ่กันว่าสว่างขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ด้านหน้านี่มืดตื้อๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดไฟนะครับ นี่เป็นไงครับ พอเปิดไฟไปแล้วสว่างจัดเลย เห็นไหมสำหรับไฟด้านหน้านี่สามารถซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้เลยนะครับ เราซูมออกไปเพื่อส่องเฉพาะจุด เห็นไหมครับ ส่องเฉพาะจุด รู้เฉพาะจุดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ด้านหน้าเนี่ยสว่างนะครับ เราก็ซูมเข้ามา ซูมเข้ามานะครับ แล้วแต่เราจะเลือกระยะนะครับ นี่ อันนี้คือสว่าง เห็นไหมครับ โอ้โห ความสว่างนี่ต้องบอกเลยว่ากินขาดนะ กินขาด แล้วฟังก์ชันการซูม เห็นไหม ถือว่าดีเลยนะครับ เฉพาะจุดส่อง เฉพาะจุดไปไกลๆนะครับ ซูมเข้ามา อันนี้เป็นไฟส้มนะครับ ซูมออก ซูมเข้า อันนี้เป็นสี black light นะครับ สี black light อาจจะล่อแมลงหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ความเป็น black light นะ นี่ และที่เซียนเอกชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือการออกแบบของเขานะครับ ดูดิครับ ออกแบบมาเหมือนแบบ Transformer เลยนะ มีสถานะแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าแบตเหลือประมาณไหนแล้วนะครับ 100% 75% 50% 25% นะครับ ด้วยรูปแบบที่ออกแบบมานะ ดูดิ สายของหัวขนาดใหญ่นะครับ แล้วนอกจากนี่เห็นไหมซูมเข้าซูมออกไม่พอนะ ก็ยังปรับองศาของหลอดไฟได้นะครับนี่ อันเนี้ยเนี่ยก็จะใส่ประมาณนี้ นี่ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห เท่ไหม เท่ปะ
เท่ดิ
ถือว่าใส่แล้วดูดีเลยนะ นี่เห็นไหมซูมเข้าซูมออกนะ แล้วก็เนี่ยปรับองศาไฟได้เป็นอย่างดีเลยเห็นไหมโอ้โหแบบใส่แล้วเท่อะเท่ไหมถือว่าโอเคนะ ไปส่องกบส่องอะไรก็เนี่ยดูดิ อ่ะเนี่ยส่องกบส่องอะไรดูเห็นไหมดูดิ โอ้โหแดงเขียว เห็นไหมเนี่ยส่องกบส่องอะไรอย่างนี้เนี่ยเอาเฉพาะจุดได้เลยเห็นไหมเนี่ยดูดิเอาเฉพาะจุดสบายเลยเห็นปะ สำหรับเซียนเอกนะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้งานได้ไม่ยาวนาน 108 ชั่วโมงอย่างที่เคยเคลมเอาไว้นะครับ แต่มันก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนไฟฉายทั่วไป แล้วบวกความเท่แล้วฟังก์ชันที่ให้มาถือว่ายอมรับได้ดีเยี่ยมเลย เอาเป็นว่าเพื่อนๆ สามารถลองไปกดเลือกดูเลือกซื้อในตะกร้าด้านล่างกันก่อนได้เลยนะครับ